ข่าวสุดท้ายนี่เป็นข่าวที่ ที่เมื่อกี้ผมพูดไปอะว่าที่ผมดูใน Facebook ไหนคนมาอยากทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะทำทำไม <laughs> ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างขอร้องอย่าไปทำเลยนะลูกค้าผมหลายคนที่ทำรับเหมาก่อสร้างเนี่ย <coughs> ลูกค้าผมที่ผมมาเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ให้เขาเนี่ย บางคนที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วแล้วธุรกิจกลับมาได้แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ชีวิตชีวิตใหม่ได้ ได้หลายคน แต่ธุรกิจหนึ่งที่น้อยมากที่ปรับโครงสร้างหนี้แล้วจะกลับมาได้ หรือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะกลับมาไม่ได้ต่อให้ปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็ตาม คือธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง แต่ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือบางคนของผมก็กลับมาได้ลูกค้าผมบางคนผมกลับมาได้แต่ลูกค้าหลายคนกลับมาไม่ได้ นะธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง นะวันนี้จะพูดกันถึงเรื่องธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็จะพูดถึงเรื่องบริษัทอิตาเลียนไทยอ่านะ <coughs> มีข่าวมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ผมว่ามาจากหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะเขาบอกว่า ห้าแบงค์ลงขันอุ้มอิตาเลียนไทย จับตาหุ้นกู้ล็อตใหญ่ครบชำระต้นปี สองพัน ล้าน เออนะครับ <coughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาช่วยกันยังไงนะครับก็ว่าอิตาเลียนไทยเฉียด เฉียดฉิว นะเบี้ยวจ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ วงการตลาดทุนเผย อิตาเลียนไทยได้ห้าธนาคารพาณิชย์ลงขันกันปล่อยสินเชื่อเติมทุน แนะจับตาต้นปีหน้ามีหุ้นกู้ล็อตใหญ่ครบชำระอีก สองพัน ล้าน แถมมีหนี้แบงค์ที่ที่ครบกำหนดอีกประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน โอ้โห จะรอดไหมเนี่ย อิตาเลียนไทย มาดูกันว่าอิตาเลียนไทยเนี่ยนะครับเป็นบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ใหญ่ และมีสินทรัพย์มากกว่า หนึ่งแสน ล้าน หลายคนรู้จักนะ และหลายคนก็รู้ว่าโอ้ได้งานใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะอิตาเลียนไทย ใครรู้ใครพูดถึงอิตาเลียนไทยก็ต้องนึกถึงบริษัทอสังไม่ใช่สิ บริษัทรับเหมาก่อสร้างขนาดใหญ่ นะ แต่ตอนนี้นะครับเกิดความกังวล นะสำหรับ ผู้คนทั่วไปที่ถือหุ้นอิตาเลียนไทย หรือซื้อหุ้นกู้ของอิตาเลียนไทย นะว่าจะมีปัญหาหรือเปล่า นะเพราะว่าอะไรเริ่มมีความกังวลว่าอิตาเลียนไทยอาจจะไม่สามารถชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ รุ่น ITD ยี่สิบสี่ ดี เอ และ ITD ยี่สิบสี่ ดี บี ได้ นะ อาจจะมีความเสี่ยงนำไปสู่การ default คือการผิดนัดชำระหนี้ แต่ก็บังเอิญบังเอิญเนี่ยมีธนาคาร ห้า แห่ง ในไทยร่วมมือกันช่วยเหลืออิตาเลียนไทย ปล่อยสินเชื่อเพิ่มเติมให้นะ ทำให้นะครับอิตาเลียนไทยก็เลย ไม่ผิดนัดชำระหนี้ ดอกเบี้ย อ่า คือรอดตัวไปนะ นี่คือที่ผมกำลังเล่าให้ฟัง ที่ผมอ่านให้ฟังอยู่เนี่ยคือ เห็นไหมครับ นะ ถ้าคุณเป็นบริษัทใหญ่เนี่ย แบงก์ก็จะช่วยคุณอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าเกิดคุณเป็นบริษัท เอส เอ็ม อี รายย่อยๆเนี่ย คุณมีปัญหาเขาไม่ช่วยคุณนะ เออ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า ไอ้ที่ช่วยๆปล่อยกู้เพิ่มเข้าไปเนี่ย มีหลักประกันอะไรหรือเปล่า โอ้โห ธนาคารเสี่ยวมากเลยนะ <laughs> ปล่อยไปขนาดนี้ ต้นปีหน้าเนี่ย วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เนี่ย อิตาเลียนไทยจะต้องชำระหนี้ก้อนใหญ่คือหุ้นกู้ประมาณ สองพัน ล้าน นะ ไอ้ดีลเนี้ยนะครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เนี่ย จะเป็นตัวชี้วัดเลยนะครับ ว่าอิตาเลียนไทยจะไปรอดไม่รอด เออ จะเดินรอยตาม เจ เค เอ็น หรือเปล่า ลองดูนะครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ หลังวันวาเลนไทน์ปีหน้า อิตาเลียนไทยจะเป็นยังไงนะ เขาบอกว่าหากอิตาเลียนไทยไม่สามารถชำระหนี้ได้นะครับ อาจจะส่งผลนะ ต่อหุ้นกู้ชุดอื่นๆ และก็สินเชื่อที่เป็นหนี้แบงก์อยู่ด้วยนะ ความไม่แน่นอนนี้อาจส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นไทย โอ้โห คือแบบบริษัทต่างๆ เริ่มเปิดเผย เริ่มเปิดแผลออกมานะ หุ้นก็ตกเอา ตกเอานะครับ เขาบอกว่าปัญหาทางการเงินของอิตาเลียนไทยเนี่ย มีสัญญาณไม่ดีมาหลายเดือนแล้วนะครับ จริงๆมันมีมานานแล้วนะ <laughs> อิตาเลียนไทยเนี่ยผม ผมก็ไม่ได้ คือผมพูดเปรยๆไปในเวลาผมไลฟ์เนี่ยมาหลายครั้งแล้ว อันนี้มีเปิดชื่อมาเลยแล้วกัน หลายเคส รู้จักหลายคนรู้จักธุรกิจ factoring ไหมฮะ ธุรกิจ factoring คือสมมุติว่าคุณไปรับงานอิตาเลียนไทยเขาไปรับงานมางานหนึ่งใหญ่ๆ แล้วเขาก็มาให้คุณมาเป็นซับเขาอะ อ่า คุณไปรับเหมาต่อจากเขาอะ ในงานเล็กๆย่อยๆที่เขาแบ่งๆให้คุณน่ะนะ เวลาเราจะไปเบิกเงิน แล้วเราเบิกเงินอิตาเลียนไทยไม่ได้มันรอหลายเดือนเนี่ย เราก็เอาเงินเอาไปตรวจรับงานว่าผ่านแล้วเนี่ย เอาไปขายกับ เขาเรียก factoring กับบริษัท leasing กับแบงก์กับอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าถ้าเป็นอิตาเลียนไทยเนี่ยไม่มีที่ไหนรับ ไม่มีที่ไหนรับมาหลายปีแล้วนะ อืม ไม่มีที่ไหนรับมาหลายปีแล้ว อิตาเลียนไทยมีสัญญาณที่ไม่ดีมาหลาย มาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่จริงๆ ชื่อเสียงเนี่ยไม่ค่อยดีมาหลายปีแล้วนะ อืม นะครับ และก็เริ่มมีความกังวลว่านะครับ อิตาเลียนไทยจะไม่สามารถชำระดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้นะครับ เออ ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาจากโครงการต่างๆ ที่ ที่ไปทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เกิดการส่งงานล่าช้า การทำงานไม่เป็นไปตามแผนโดนค่าปรับนู่นนี่นั่นว่ากันไปนะ โครงการที่สำคัญและทำให้เกิดปัญหากับอิตาเลียนไทยก็คือโครงการทวาย ท่าเรือน้ำลึกทวายที่มีโปรเจกต์กันนานแล้วแหละ แล้วก็ไม่เกิดนะ แต่อิตาเลียนไทยไปแบบ เขาเรียกว่าเปิดตัวแบบเต็มที่เลยอะนะ แล้วก็ไม่เกิด แล้วก็โครงการรถไฟฟ้ารถไฟความเร็วสูงมีปัญหานะครับ แล้วก็มีปัญหาการเบิกเงินงบค้างท่อ การเบิกจ่ายเงินภาครัฐช้า ปัญหาดังกล่าวทำให้สภาพคล่องของอิตาเลียนไทยตึงตัว นะครับ แต่ตอนนี้อิตาเลียนไทยก็ยังมีความหวังกับโปรเจกต์โครงการเหมืองโปแตสนะครับ เออ แล้วก็ยังมีความหวังกับโครงการอื่นๆที่ภาครัฐกำลังจะออกมา อ่ะ ทีนี้ไปดูตัวเลขนะ อิตาเลียนไทยกันนะ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา อิตาเลียนไทยขาดทุนสุทธิต่อเนื่องนะ ยกเว้นนะ ช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้มีกำไร สามร้อย กว่าล้านนะ คือปี หกหก เนี่ยมีกำไรถึงเดือนหนึ่งถึงเดือนเก้าเนี่ยมีกำไร สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน แต่พอไปดูไส้ในเนี่ย ไอ้กำไรที่มีเนี่ยนะ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านเนี่ยนะ มันกลายเป็นกำไรจากการขายทรัพย์สิน <laughs> ไม่ใช่กำไรจากการดำเนินการ เออ นะ ต้องหลายคนที่แบบดู เฮ้ย กำไรนี่หว่า ต้องไปดูด้วยนะครับ เขาได้กำไรจากการขายทรัพย์สินหรือเปล่า เออ ไม่ได้กำไรจากการดำเนินการ อิตาเลียนไทยเนี่ย ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปี หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เนี่ย สี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ขาดทุนตลอดนะฮะ ปี หกสอง ขาดทุน สามสิบเจ็ด ล้าน ปี หกสาม ขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน ปี หกสี่ ขาดทุน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้าน ปี หกห้า ขาดทุน สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้าน โอ้โห แต่ปีนี้กลับมามีกำไร สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ในงบ เก้า เดือนแรก แต่กำไรจากการขายทรัพย์สินนะ ไม่ใช่กำไรจากการดำเนินการนะครับ อิตาเลียนไทยนะ สภาพคล่องนะ ทรัพย์สินกับหนี้สิน เฉพาะหนี้สินหมุนเวียนและทรัพย์สินหมุนเวียนนะครับ เขาเรียกว่ามีหนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง หมื่นล้าน มีทรัพย์สินหมุนเวียนเพียงแค่ หกจุดสี่ห้า หมื่นล้านเท่านั้นเองนะ คือมีทรัพย์สินน้อยกว่าหนี้สินนะครับ และหนี้สินเนี่ย อย่างที่บอกเดือนกุมภาพันธ์หกเจ็ดเนี่ย อีก สองพัน ล้านเนี่ยหุ้นกู้จะครบกำหนด และยังมีหนี้สินระยะยาว ซึ่งจะต้องจ่ายภายในปีหน้า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้าน อืม นะ ส่วนนะสถานะทรัพย์สินของอิตาเลียนไทยนะครับ มีเงินสดหรือเทียบเท่าเงินสดแค่ สี่พัน ล้านเองนะ และเงินฝากจากสถาบันการเงิน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน เงินลงทุนระยะสั้นแค่ ห้าร้อยสิบสี่ ล้าน คือ อ่า สินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยน้อยมาก น้อยมากนะครับ หมุนเวียนที่เป็นเปรียบจะเหมือนเงินสดนะ ประมาณ สี่พัน โอ้ อ่ะ เอาเป็นว่าไม่พูดอะไรเยอะแล้วกัน <laughs> เอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ ลูกค้าผมหลายคนที่เดี้ยงไปด้วยพร้อมกับอิตาเลียนไทยก็มีหลายคนนะที่ขายของให้อิตาเลียนไทยแล้ว แล้ว เอิ่ม เขาเรียกว่ามีปัญหาไปด้วย ไม่อยากพูดเยอะ อ่ะ รอลุ้นกันดูแล้วกัน อิตาเลียนไทยนะครับ เดือนกุมภาหกเจ็ด ปีหน้าว่าเมื่อ เอ่อ หุ้นกู้ครบกำหนดอายุจะมีการชำระหนี้ได้หรือเปล่า เออ นะ จะเป็นแบบ เจ เค เอ็น หรือเปล่า หรือจะเป็นแบบ All Inspire หรือเปล่าเนี่ย ต้องไปลองลุ้นกันดู